สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ สิบ สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เรามาอยู่ที่สถานีอยุธยาครับ โดยขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่ หนึ่งสามห้า หนึ่งสามห้า เส้นทางรถไฟสายอีสานขบวนที่ หนึ่งสามห้า นะครับ ไปทางอุบลราชธานี รอเวลาออกที่สถานีอยุธยาครับ รถไฟ ห้าสองหนึ่งสี่ ครับ ตอนนี้รอเวลาออกนะครับ
โปรดตรวจดูป้ายหมายเลขขบวนข้างรถให้แน่ชัดก่อนขึ้นขบวนรถ ขอบคุณค่ะ Please carefully check the
นี่นะ สถานีอยุธยา นะครับ
and coach number before boarding. Thank you.
โดยขบวนรถที่กำลังทำขบวนเข้าสู่สถานีอยุธยาในชานชาลาทางที่สอง ชานชาลาที่สามนะครับ เป็นขบวนรถ ธรรมดาที่ สองศูนย์แปด สองศูนย์แปด จากนครสวรรค์ครับ สตอม สี่สองหนึ่งสี่ นะฮะ สี่สองหนึ่งสี่ เกียร์ไฟก็ ห้าสองหนึ่งสี่ นะครับ เดี๋ยวกลับไปขึ้น หนึ่งสามห้า กันนะครับ สองศูนย์แปด ถึงนะครับ หนึ่งสามห้า ก็จอดอยู่นะ เราเวลาออกครับ สตอม สี่สองหนึ่งสี่
กดตามสถานีเวลาที่ครับ ขบวนที่มา ขบวนนี้ครับออกจากสถานีอยุธยาจากจุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีชุมทางบ้านภาชีหนองแซงสระบุรีชุมทางแก่งคอยถึงสถานีต่อไปครับ สถานีอยุธยาในนามการรถไฟแห่งประเทศไทยต้องขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่เลือกใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟจะได้มีโอกาสรับใช้บริการท่านอีกขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพที่สถานีอยุธยาขอบคุณครับ
ตอนนี้ขบวนรถถึงสถานีชุมทางบ้านภาชีครับ เป็นสถานีทางแยกนะฮะ ระหว่าง สายเหนือกับสายอีสานนะครับ นี่บ้านภาชีครับ ฝั่งด้านนี้นะครับก็จะเป็นย่านนะฮะ นี่เป็นรถชำรุดนะครับที่ประสบอุบัติเหตุ ขบวน รู้สึกว่าเป็นขบวน หนึ่งร้อยเจ็ดนะครับชนขบวนหกสิบเก้านะฮะ เดี๋ยวตัดบัญชีแล้วนะครับเป็นบชทปคันเดียวที่ตัดบัญชีนะหนึ่งในสิบคัน ตอนนี้ก็สร้างอยู่ที่บ้านภาชีนะครับ มีขบวนรถเข้ามาเทียบนะครับเป็นขบวนรถชานเมืองขบวนที่สามศูนย์สี่ สามศูนย์สี่ เส้นทางไฟสายเหนือปลายจากลพบุรีนะไปทางกรุงเทพหัวลำโพง ถึงบ้านภาชีครับตอนนี้หนึ่งสามห้าก็ออกนะ ออกจากทางเก้านะครับ มีชานชาลาสองฝั่งเลยนะที่บ้านภาชีนะ ชุมทางบ้านภาชีนะครับขึ้นต้นว่าชุมทางจากนั้นแล้วจะมีทางแยกนะครับเป็นทางแยกระหว่างสายอีสานกับสายเหนือนะสายอีสานของเราคือตรงไปนะครับตอนนี้เส้นทางด้านขวามือที่แยกไปนะก็คือเส้นทางรถไฟสายเหนือนั่นเอง และนี่นะครับมาอีกแล้วนะ cross line นะครับ ก็เป็นการเบี่ยงจากเส้นทางไฟสายเหนือมาสายอีสานได้โดยไม่ต้องเข้าที่ชุมทางบ้านภาชีนะครับเป็นทางที่สร้างมาใหม่ ออกจากสถานีหนองแซงนะครับตอนนี้ บนสามห้านะครับออกหนองแซง สามห้าจอดด้วยนะครับทีนี้ ทางด้านขวามือนะครับจะมีทางรถไฟแยกไปนะไปโรงกลั่นน้ำมันนะ ไปคลันคลังน้ำมันนะครับ แล้วก็เข้าสู่สถานีบ้านป๊อกแป๊กครับ เป็นต้นทางของขบวนรถน้ำมันหลายๆขบวนนะฮะ เราจะผ่านสถานีนะครับ ผ่านบ้านป๊อกแป๊กครับ ตอนนี้ขบวนรถกำลังทำขบวนเข้าสู่สถานีสระบุรีครับ นี่นะด้านบนนะครับ รถไฟความเร็วสูงนะเข้าถึงนะ เข้าถึงในอำเภอเมืองนะครับ แตกต่างกับ เอ่ออำเภออยุธยาเอ่อไม่ใช่นะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับอำเภอพระนครศรีอยุธยาในเมืองนะที่ยังไม่ได้เข้าเมืองนะครับ
โปรดทราบที่นี่สถานี สระบุรี ก่อนจะลงจากขบวนรถ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป การรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ
ถึงสระบุรีครับ ขณะนี้เวลา เก้านาฬิกาสิบแปดนาทีได้เวลาขบวน หนึ่งสามห้า ไปทางอุบลราชธานี ออกจากสถานีสระบุรีตามเวลาครับ เวลาดีมากนะวันนี้ตามเวลาเลย เราจะชมยาวๆนะครับถึงแก่งคอยเลยนะฮะ มาดูกันนะครับว่าระหว่างออกสระบุรีไปถึงแก่งคอยนั้นใช้เวลากี่นาทีแล้วก็ โครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูง กรุงเทพโคราชนะครับนครราชสีมา ในช่วงของจังหวัดสระบุรีนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ในส่วนที่เราเห็นตอนนี้นะครับนั่นคือสถานีรถไฟสระบุรี อำเภอเมืองสระบุรีนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นสถานีสระบุรีใหม่นะครับ ที่จะมาสร้างนอกเมืองนะฮะ ใหญ่โตอลังการนะครับ ผ่านชุมทางหนองบัวครับ จะแยกไปยังชุมทางไผ่นาบุญนะครับ ที่จะไปองครักษ์นู่นนี่นั่นอีกนะ แล้วก็จะไปสายตะวันออกได้นะครับ ด้านซ้ายมือคือมาจากชุมทางบ้านไผ่นาบุญนะครับ มาจากไผ่นาบุญนะฮะที่จะมาจากนู่นนะวิหารแดงบุใหญ่ องครักษ์คลองสิบเก้านะฮะที่สามารถไปปราจีนบุรีหรือว่าไปฉะเชิงเทราหรือแม้กระทั่งชลบุรีพัทยาได้ครับ และเราก็กำลัง เข้าใกล้สถานีชุมทางแก่งคอยแล้วนะครับ ประมาณ สิบ นาทีพอดีนะครับ กับการชม จากสระบุรีถึงแก่งคอยนะ แล้วก็คลิปนี้นะครับสั้นๆนะฮะเดี๋ยวเราจะไปติดตามกันต่อนะครับในช่วงของชุมทางแก่งคอยถึงมวกเหล็กนะครับที่เป็นเส้นทางรถไฟเก่านะครับก่อนที่จะมีการเปลี่ยนเส้นทางเข้าอุโมงค์นะฮะในอีกไม่นานนะฮะ ท้ายปิดลงก็น่าจะเปลี่ยนไปตั้งนานแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราติดตามกันคลิปถัดไปนะฮะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ subscribe ตามกดแจ้งเตือนเพื่อได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปต่อไปด้วยครับสวัสดีครับโอ้รถบักกี้บรรทุกน้ำนะฮะนี่ แก่งคอย